วันนี้คุณอยู่กับช่อง Ronall Rider นะครับ วันนี้มีโอกาสได้ขี่รถไปทำงานนะครับ หลังจาก ไม่ได้ขี่ไปทำงานน่าจะเป็นประมาณ3อาทิตย์ได้ละ นะครับ วันนี้มีแนะนำอุปกรณ์ใหม่นะ เป็นตัว ผมไม่รู้เขาเรียกภาษาไทยว่าอะไรนะ แต่ผมเรียก cruise control นะครับ เป็นตัวจับไอ้ แฮนด์อะ คันเร่งอะครับ ให้เราแบบปิดสบายขึ้นอะนะ เวลาเราไปทางไกลๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังว่ามันดียังไง นะครับ ไปครับ
ตอนนี้ผมเริ่ม ใช้ตัว cruise control แล้วนะ ไม่ต้องกำคันเร่งนะ แค่เอาคู่มือ กดแตะๆไว้นะครับ ก็สบายขึ้นนะไม่เมื่อย ไม่เมื่อยนิ้วในการ กำบิดคันเร่งนะ แต่ว่ายังไม่ชินนะ ตอนจังหวะความเร็วต่ำๆนี่ยังแบบรู้สึกแบบเฮ้ยมันของขวางอ่ะ แต่ต้องลองปรับเล่นดูนะครับ ให้มันเหมาะกับมือเรา แต่น่าจะสบายขึ้นนะเวลาไปแบบทาง ยาวๆไกลๆหน่อย โอ้โหเจอไฟแดง เมื่อกี้ก็ โดนเหมือนกัน แต่ถือว่าแบบ ไม่นานผ่านมาจะถึงก็ไฟเขียวพอดี เขาเกียร์เนียนกิ๊บเลย ถ้าเร่งรอบไปถึง 4,000 รอบนะ quick shifter ทำงานแบบเนียนกิ๊กเลย สับปังปังปังเลย แถวนี้เขาทำทางนะขยายทาง เดี๋ยวผมว่าอีก ไม่น่าจะเกิน 2-3 เดือนได้ใช้ทาง ที่ดีกว่านี้นะหลายเลน มันก็จะช่วยให้การโฟลว์ของรถดีขึ้นแถวเนี้ยนะครับ นี่ยังปิดจุดกลับรถอยู่เลยอะ สัปดาห์นี้ก็เป็นช่วงของ สุดสัปดาห์นี้เป็นช่วงของวันหยุดยาว วันแรงงาน แล้วก็ไปต่อกับ วันอะไรอ่ะวันฉัตรมงคลหรือเปล่า เขาก็เลยมาปิดจุดกลับรถไว้เพราะว่าน่าจะมี คนใช้รถ ไปเที่ยวกันเยอะนะรถจะมาเยอะไม่แพ้ช่วงสงกรานต์เลยก็เลยปิดจุดกลับรถไว้เพื่อให้ ลดความเสี่ยง ผมก็เนี่ยประมาณ100เนี่ยผมก็เริ่ม ใช้ตัว cruise control แล้วนะ เอาอุ้งมือแตะไว้นะ สบายเลยไม่ต้องบิดกำ คันเร่ง แต่ว่าต้องมีสตินิดนึงนะเวลาขับรถอ่ะ ต้องแบบคาดการณ์ล่วงหน้ามองข้างหน้าไกลๆ นี่ขนาดวันนี้เป็นวันเสาร์นะ ยังรถรู้สึกว่ารถเยอะเลยอ่ะ ปกติวันเสาร์รถจะน้อย สัปดาห์ที่แล้วผมได้ไปดู การแข่งเจ็ตสกีนะครับที่บึงหนองโคตร ก็กะไปดูเล่นๆนะไม่ได้แบบ จะไป แบบเชียร์ใครอะไรยังไงอย่างนี้นะแต่ก็รู้แหละว่าเจ็ตสกีอ่ะก็ ตัวท็อป ตัวที่ คนดูตามดูเยอะๆจะเป็นพี่เปิ้ลนาคอนนะน้องออก้าอย่างนี้นะครับ แล้วไปดู แล้วผมก็ไปจอดหน้าเต็นท์โมตุนอ่ะไอ้น้ำมันเครื่องโมตุนอ่ะ แต่แล้วเดินลงไปอ่ะตรงช่องนั้นพอดีอ่ะไปเจอพี่เปิ้ลนาคอนนะ กำลังแบบจะเอา ตัวเรือเจ็ตสกีลงเลย ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่า เป็นพี่เปิ้ลอ่ะนะผมก็ถ่ายภาพบรรยากาศโดยรอบอยู่ แล้วหันไปเห็นตรง เรือของแกเขียนว่าเปิ้ลนาคอน ก็เลยเอ้ยน่าจะใช่แล้วล่ะ พอดีแกหันหน้ามาพอดีใช่เลยก็เลยทักทายไป แกก็อัธยาศัยดีนะทักทายนะครับเล่นมุก คุยหยอกล้ออยู่ ก็รู้สึกดีนะ ถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะเหมือนแกจะเป็นรุ่นพี่มหาลัยผมนะ แกน่าจะจบจุฬาศิลปกรรมหรือเปล่าเนี่ยเหมือนตอนเฟชชี่ ที่ผมเพิ่งเข้าไปอ่ะแก มาเหมือนกับมา เขาเรียกอะไรที่เก่ามาเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยในห้องประชุมใหญ่ให้ฟังอยู่ นะครับแต่ผมอ่ะ ไม่ได้จบคณะศิลปกรรมผมจบวิศวะนะที่จุฬาเหมือนกันนะครับก็ดีใจนะที่ได้เจอรุ่นพี่สถาบันเดียวกันนะครับ นี่เป็นนาครศิลาชัย ถ้าผม ให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่อ่ะแกจบ ศิลปกรรมจุฬา หรือสถาปัตย์นี่แหละ น่าจะใช่อ่ะไม่น่า เพราะว่าผมเขาพบข่าวว่าเจออยู่ นี่เราจะโดนทุกแดงเลยนะเนี่ย แหมสับเกียร์มันจริงๆ ผมก็เลย ทำเป็นคลิปไปให้เพื่อนๆในช่องดูด้วยเนาะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ลงลิงก์ไว้ใน เพจ ของช่อง ใน Facebook นะ แล้วก็แท็กหา เพจของพี่เปิ้ลนาครด้วยนะครับ รู้สึกว่าดึกๆประมาณเที่ยงคืนอ่ะพี่เปิ้ลนาครก็ มา ทักเข้ามาใน ที่ผมแชร์นะว่าขอบคุณมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณแกไปเหมือนกันนะ ที่มาสร้างสีสันความสนุกให้กับชาวขอนแก่นนะ ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับ ต้องยอมรับว่า มันสนุกมากนะณบรรยากาศตรงนั้นน่ะเสียง เครื่องยนต์ของเจ็ตสกีอ่ะบึ้มบ้อมบึ้มบ้อมเลยแบบมันตื่นเต้นมากอ่ะ เป็นกีฬาความเร็วใครที่ชอบแบบ สาย racing กีฬาความเร็วอยู่แล้วอย่างผมก็ชอบ ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเนี่ยพอไปเจอแบบนั้นเนี่ยโหมันเร้าใจมัน ตื่นเต้นอ่ะ บึ้มบ้อมบึ้มบ้อมเสียงเครื่องนี่ รุ่นที่พี่เปิ้ลนาครลงอ่ะเห็นบอกว่า300แรงม้าเลยนะเรือ โคตรโหดอ่ะ คิดดูมันจะเร็วขนาดไหนมันจะกระชาก เราขนาดไหนนะกำลังแขน ร่างกายนี่ต้องแบบฟิตพอสมควรเลยนะจะขับเรือแรงๆขนาดนั้นได้นะ แล้วต้องทนหมายถึงว่ามันขับ ก็หลายสิบรอบสนามอ่ะ มันต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรออกกำลังกายมา ทนกับความเหนื่อยแรงบิดที่มันพาเราไปได้นะ ไม่ต่างอะไรกับพวกนักแข่ง รถ ซุปเปอร์ไบค์เลย นะครับร่างกายต้องแข็งแรงนะมีการฝึกฝน ออกกำลังกายนะครับมีความอดทน แล้วเป็นกีฬาทางน้ำด้วยเรื่องการหายใจเวลาขี่ไปละองน้ำ กระเด็นขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราหายใจลำบากนะ น้องออก้าก็ลงแข่งนะแต่ผมไม่ได้ดูมาไม่ทัน นะครับนี่ก็แชมป์โลกรายการหลายรายการเหมือนกันนะแต่ว่าเห็นบอกว่า รอบนี้ไม่ได้แชมป์ได้ที่2นะครับก็ไม่เป็นไรเป็นการเก็บคะแนน เดี๋ยวสนามต่อไปก็ไปตีตื้นขึ้นมาใหม่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องออก้าเหมือนกันนะครับแฟนคลับน้องเขาเยอะมากเลยอ่ะผมไปอยู่หน้าตรงอัฒจันทร์อ่ะ สาวๆได้กรี๊ด กรี๊ดแบบ ทั้งพี่เปิ้ลทั้งน้องออก้าดิ แล้วก็ช่วงท้ายมี ที่พูดโมตุนก็มีพี่เปิ้ลมาให้ของแจกของที่ระลึกนะครับแล้วก็น้องออก้าก็มาร่วมด้วย คนก็ไปดูเยอะเลยแล้วก็แฟนคลับเยอะแยะเลยไปขอถ่ายรูปนะ โอ้ น้องเขาเพิ่งอายุ น่าจะ11 12 ขวบนี่แหละนะครับมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้แล้วโอ้โห น่าชื่นชมมากเลยอ่ะ แล้วเป็นคนมีฝีมือด้วยนะระดับแชมป์อ่ะ ต้องยอมรับเลย เก่งจริงๆเก่งทั้งบ้านอ่ะ ผมพูดซะเพลินเลยคือ พอมีตัว cruise control เนี่ยทำให้เราขับ สบายขึ้นนะแค่เอาอุ้งมือแตะไว้เนี่ย เราก็เลยไม่ต้องไปกังวลมากนะก็พูดได้เพลินแป๊บเดียวมาถึง สี่แยกไฟแดงสุดท้ายแล้วก่อนที่จะไปถึงที่ทำงานผม โอ้โหเร็วมาก สบายเลยเนี่ยผมยังไม่รู้สึกเมื่อยมือเลย ยังสบายสบายมืออยู่เลย แต่ผมจะโดนทุกแดงเลยวันเนี้ย ก็ไปกันต่อครับ ก็เดี๋ยว รีวิวไว้เลยแล้วกันนะตัว cruise control นี้นะ ต้องบอกว่าใช้ดีนะครับสบาย นะขี่ ไม่ต้องกำคันเร่งอ่ะ สบายสบายเลยอ่ะระยะทางอ่ะ20-30 โลเมื่อกี้ผมไม่รู้สึกเมื่อยมือสักนิดเลย ไม่รู้สึกเลย สบายมากเลย นะครับ ผมซื้อมาจาก Shopee อ่ะ50 บาทเอง ก็เลือกซื้อแบบที่มันมีแพ็กเกจมียี่ห้อนิดๆหน่อยๆนะครับ มันจะมีแบบถูกๆ20 บาทก็มีนะ แบบไม่มีแพ็กเกจอะไรอ่ะผมก็เอากลางๆหน่อยมีแพ็กเกจซะหน่อยนะ50-60 บาท นะครับ สั่งมาใช้ก็สบายเลย ก็ ถ้า ใครที่แบบว่าชอบเดินทาง ไกลสักหน่อยนะ30 โล100 โลขึ้นไป30 โลขึ้นไปอ่ะ ผมว่าซื้ออันนี้มาใช้อ่ะสบาย แต่ถ้าไปแบบใกล้ๆนิดๆหน่อยๆนะปากซอย5 โล 10 โลผมว่า อาจจะไม่จำเป็นนะ อาจจะเกะกะด้วยแหละ แต่ไม่รู้ว่าถ้าใช้ไประยะยาวๆอ่ะ มันอุปกรณ์พวกนี้มันพลาสติกเนาะมันมีการล้ามีการแบบว่าเขาเรียกอะไรโดนแดดโดนความร้อนแล้วมัน ไม่เกาะ มันบิดแล้วมันไม่เกาะไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องดูกันยาวๆนะ ถ้ามันยังใช้ได้ดีอยู่ไหมถ้าใช้ไปนานๆสักปี2 ปีอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีเสียหายแตกหัก ชำรุดเสื่อมสภาพอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ แต่ผมว่ามันน่าจะใช้ได้เกินปีอยู่หรอก ปี2 ปีน่าจะได้ ไม่น่ามีปัญหาครับ ก็ สำหรับ EP นะ สำหรับ EP นี้นะก็มาคุยกันเล่นนะมารีวิวทดสอบตัว cruise control นะครับแล้วก็คุยเล่น เรื่องความประทับใจที่ไปดูการแข่งขันเจ็ตสกีนะไปเจอที่เป็นนาครเจอน้องออก้านะครับ ความตื่นเต้นความประทับใจต่างๆก็ บอกเล่ากันมา ใครมีคอมเมนต์อะไร ติชมอะไรก็อยากให้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณครับ